ทำไมในที่ประชุม คนที่พูดเก่งที่สุด มักจะเป็นคนที่รู้น้อยที่สุด ทำไมในห้องเรียน เด็กที่ยกมือตอบคำถามเสมอ กลับไม่ใช่เด็กที่ฉลาดที่สุด ทำไมในโซเชียลมีเดีย คนที่โพสต์ความคิดเห็นทุกเรื่อง กลับเป็นคนที่คิดตื้นที่สุด คนโง่พูดมาก เพราะต้องการให้คนอื่นรู้ว่าเขารู้ คนฉลาดพูดน้อย เพราะรู้ว่าตัวเองไม่รู้ ใครกันแน่ที่กำลังเป็นคนโง่โดยไม่รู้ตัว ในสมัยราชวงศ์ถังมี 1,300 ปีแล้ว มีเรื่องเล่าของหลาวจื่อ นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ วันหนึ่ง มีนักปรัชญาหนุ่มเดินทางมาไกลหลายร้อยลี้ เพื่อมาท้าความรู้กับหลาวจื่อ นักปรัชญาหนุ่มพูดโวยวายเป็นชั่วโมง พูดเรื่องจักรวาล พูดเรื่องปรัชญา พูดเรื่องชีวิต พูดเรื่องความตาย หลาวจื่อนั่งฟังโดยไม่พูดอะไร สุดท้ายนักปรัชญาหนุ่มถาม ท่านไม่มีอะไรจะตอบหรือครับ หลาวจื่อยิ้มแล้วพูด ข้าเพิ่งเรียนรู้สิ่งหนึ่งจากเจ้า เรียนรู้อะไรครับ ว่าข้ายังไม่รู้อะไรเลย นักปรัชญาหนุ่มงง แล้วทำไมคนทั้งแผ่นดินถึงเรียกท่านว่าปราชญ์หลาวจื่อตอบ เพราะข้าเป็นคนเดียวที่ยอมรับว่าไม่รู้ นั่นคือความแตกต่างระหว่างปราชญ์กับคนโง่ คนโง่คิดว่าตัวเองรู้ทุกเรื่อง จึงพูดทุกเรื่อง ปราชญ์รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไร จึงเงียบและฟัง คนโง่พูดเพื่อแสดงความรู้ ปราชญ์เงียบเพื่อแสวงหาความรู้ คนโง่กลัวว่าคนอื่นจะไม่รู้ว่าเขาฉลาด ปราชญ์ไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร ปากที่ไม่หยุดพูดคือสัญญาณของสมองที่หยุดคิด สังเกตดูในออฟฟิศ คนที่พูดมากที่สุดใน meeting มักจะเป็นใคร คนที่อยากโชว์ตัว คนที่กลัวว่าเจ้านายจะไม่เห็นคุณค่า คนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง แต่คนที่ได้เลื่อนตำแหน่งจริง ๆ มักจะเป็นคนที่เงียบ เพราะเขาใช้เวลาฟังมากกว่าพูด เพราะเขาใช้เวลาคิดมากกว่าแสดง เพราะเขารู้ว่าปัญญาแท้คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ ในตำนานแห่งแคว้นฉู มีเรื่องเล่าของนักรบสองคน คนแรกชื่อหมาป่า เขาโอ้อวดฝีมือต่อสู้ทุกวัน บอกใครฟังหมดว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน เอาชนะศัตรูมาแล้วกี่คน คนที่สองชื่อเสือเงียบ เขาไม่เคยพูดถึงฝีมือตัวเอง ไม่เคยโอ้อวด ไม่เคยข่มขู่ใคร วันหนึ่งศัตรูบุกมา หมาป่าตะโกนร้องโวยวายขู่ศัตรู โอ้อวดว่าจะสังหารได้หมด แต่พอต่อสู้จริง แพ้ในไม่กี่นาที เสือเงียบไม่พูดอะไร เฝ้าสังเกตศัตรู รอโอกาส จู่โจมครั้งเดียวศัตรูล้มราบ ศัตรูที่เหลือกลัวเสือเงียบแต่ดูถูกหมาป่า เพราะรู้ว่าคนที่แข็งแกร่งจริงไม่จำเป็นต้องบอกใคร นี่คือกฎแห่งธรรมชาติ สิงโตไม่ต้องบอกใครว่าเขาเป็นราชาแห่งป่า ภูเขาไม่ต้องโฆษณาว่าเขาสูงแค่ไหน มหาสมุทรไม่ต้องอวดว่าเขาลึกเพียงใด สิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงจะเงียบเฉย สิ่งที่ส่ายใสดัง คือสิ่งที่ว่างเปล่า เหมือนกระป๋องเปล่าใส่หินจะส่ายเสียงดัง แต่กระป๋องเต็มใส่ทรายจะส่ายไม่ดัง คนที่รู้น้อยพูดดัง คนที่รู้มากเงียบเฉย ทำไมคนโง่ถึงพูดมาก เหตุผลแรกความไม่มั่นใจ เขากลัวว่าคนอื่นจะไม่รู้ว่าเขาฉลาด จึงต้องพูดให้ฟัง เขากลัวว่าจะถูกดูถูก จึงต้องโชว์ความรู้ เขากลัวว่าจะถูกเพิกเฉย จึงต้องส่ายเสียงดัง ความมั่นใจปลอมต้องใช้คำพูดมาก ความมั่นใจจริงใช้การกระทำ เหตุผลที่สองไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ คนโง่ไม่รู้ว่าตัวเองโง่ จึงคิดว่ารู้ทุกเรื่อง คนโง่ไม่เห็นขอบเขตความรู้ตัวเอง จึงพูดทุกเรื่อง คนโง่ไม่รู้ว่าความรู้มีขอบเขต จึงไม่กลัวพูดผิด ยิ่งโง่ยิ่งมั่นใจ ยิ่งฉลาดยิ่งไม่แน่ใจ นี่คือ Dunning-Kruger Effect จากจิตวิทยาสมัยใหม่ ที่นักปราชญ์จีนรู้มาตั้งแต่ 2,000 ปีก่อน เหตุผลที่ 3 ไม่เคยฟังคนอื่น คนโง่พูดมากจึงไม่มีเวลาฟัง ไม่ฟังจึงไม่เรียนรู้อะไรใหม่ ไม่เรียนรู้จึงยังคงโง่ต่อไป ปากที่เปิดตลอดเวลา คือหูที่ปิดตลอดเวลา ในขณะที่คนฉลาดเงียบ เพื่อฟัง เพื่อเรียนรู้ เพื่อเข้าใจ จึงยิ่งรู้มาก ยิ่งรู้ว่าตัวเองรู้น้อย จึงยิ่งเงียบ แล้วคนฉลาดทำไมถึงเงียบ เพราะรู้ว่าปัญญาแท้อยู่ในฟังไม่ใช่การพูด ในชีวิตการทำงาน บิล เกตส์มีชื่อเสียงเรื่องการเงียบใน meeting เขาจะนั่งฟังทุกคนพูดจบก่อน แล้วค่อยสรุปในตอนท้าย วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดว่า ใช้เวลา 80% ฟัง และ 20% พูด สตีฟ จ็อบส์มีชื่อเสียงเป็นคนเงียบในประชุมใหญ่ แต่เมื่อเขาพูดทุกคนหยุดฟัง เพราะพวกเขารู้ว่าพลังแท้จริงอยู่ในความเงียบ การเงียบให้พลังอำนาจ เมื่อคนอื่นพูดมาก เธอเงียบ เธอจะดูลึกลับและน่าเกรงขาม เมื่อคนอื่นโต้เถียง เธอเงียบ เธอจะดูเหนือกว่าและมีสติ เมื่อคนอื่นโวยวาย เธอเงียบ เธอจะดูแข็งแกร่งและมั่นคง ความเงียบทำให้คนอื่นต้องเดา ความเงียบทำให้คำพูดของเธอมีน้ำหนัก ความเงียบทำให้คนอื่นฟังเมื่อเธอพูด ในสมัยสามก๊กมีเรื่องเล่าของซือมาอี้ที่ปรึกษาผู้ยิ่งใหญ่ ครั้งหนึ่ง พวกข้าราชบริพารกำลังโต้เถียงกันอย่างดุเดือด เรื่องยุทธศาสตร์การทำสงคราม ทุกคนพูดไม่หยุด แต่ละคนคิดว่าแผนของตัวเองดีที่สุด เสียงดังลั่นห้องประชุม ซือหมาอี้นั่งเงียบไม่พูดสักคำ จนกษัตริย์ทนไม่ไหวจึงถาม ซือหมาอี้เจ้าคิดอย่างไร ซือหมาอี้ลุกขึ้น พูดเพียงสามประโยค แผนของพวกเจ้าล้วนดี แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้คือเวลาเก็บกำลัง ไม่ใช่เวลาใช้กำลัง ข้าแนะนำให้รอ 6 เดือน ห้องเงียบสนิท ทุกคนรู้ทันทีว่านี่คือคำตอบที่ถูก 6 เดือนต่อมาเมื่อเวลาเหมาะสม พวกเขาชนะสงครามอย่างถล่มทลาย สามประโยคจากคนเงียบ ชนะ3 ชั่วโมงจากคนช่างพูด ในโลกธุรกิจยุคปัจจุบัน หลายคนยังไม่เข้าใจพลังแห่งความเงียบ พวกเขาคิดว่าต้องพูดเยอะถึงจะดูเก่ง พวกเขาคิดว่าต้องแสดงความคิดเห็นทุกเรื่องถึงจะดูมีคุณค่า พวกเขาคิดว่าต้องโชว์ความรู้ถึงจะได้เลื่อนตำแหน่ง ผลลัพธ์คือ พวกเขากลายเป็นเสียงรบกวน คนอื่นหลีกเลี่ยงพวกเขา เจ้านายเบื่อพวกเขา ลูกค้าไม่เชื่อถือพวกเขา เพราะทุกคนรู้ว่าคนที่พูดมากมักทำน้อย แล้วเราจะฝึกความเงียบได้อย่างไร ขั้นแรกฟังให้เป็น ในการสนทนาให้เป้าหมายคือฟัง 70%พูด 30%ถามคำถามแทนที่จะให้ความเห็น ให้คนอื่นพูดจบก่อน แล้วค่อยสรุป คำถามทำให้คนอื่นคิด ความเห็นทำให้คนอื่นต่อต้าน
ขั้นที่ 2 พูดเมื่อจำเป็น ก่อนพูดอะไรให้ถามตัวเองก่อน สิ่งที่จะพูดนี้จำเป็นหรือไม่ สิ่งที่จะพูดนี้เป็นประโยชน์หรือไม่ สิ่งที่จะพูดนี้ใครจะได้ประโยชน์ ถ้าตอบไม่ได้ชัดเจน อย่าพูด คำพูดที่ไม่จำเป็นคือขยะ ขยะทำให้สิ่งที่มีค่าดูไม่มีค่า ขั้นที่ 3 เงียบให้มีพลัง ความเงียบไม่ใช่การไม่พูด แต่เป็นการเลือกพูด เงียบเพื่อฟัง เงียบเพื่อคิด เงียบเพื่อสังเกต เงียบเพื่อเรียนรู้ แล้วเมื่อพูดจะพูดอย่างมีน้ำหนัก เรื่องจริงจากชีวิตการทำงาน มีผู้จัดการขายคนหนึ่งชื่อสมชาย อายุ 35 ปี เขาเปลี่ยนตัวเองจากคนช่างพูดเป็นคนฉลาด แต่ก่อนเขาพูดเยอะในทุกมีตติ้ง แสดงความคิดเห็นทุกเรื่อง อวดความรู้ให้ลูกค้าฟัง ผลลัพธ์ ยอดขายปกติ ลูกค้าหลายรายหลบหนี เพื่อนร่วมงานเบื่อ หลังจากเปลี่ยนตัวเอง เขาหยุดพูดมาก เริ่มฟังลูกค้ามากขึ้น เวลาเสนองานใช้คำพูดสั้นๆ แต่แม่นยำ ผลลัพธ์ ยอดขายพุ่งขึ้น 300%ภายใน 1 ปี ได้เลื่อนเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขาย เขาพูดว่า ตอนที่พูดมาก ลูกค้าฟังแต่ไม่เชื่อ ตอนที่พูดน้อย ลูกค้าเชื่อแต่ไม่ต้องฟังเยอะ เพราะคำพูดที่น้อยมีค่ามากกว่าคำพูดที่เยอะ ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ ความเงียบคือการเลือกสงคราม ความเงียบคือการเก็บพลัง ความเงียบคือการรอโอกาส เสือไม่คำรามก่อนจะจู่โจม น้ำเงียบก่อนจะเป็นสึนามิ คนฉลาดเงียบก่อนจะเปลี่ยนโลก สิ่งที่ควรจำ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ความเงียบคือสิ่งที่หายาก ในโลกที่เต็มไปด้วยคนพูดมาก คนที่ฟังจะมีคุณค่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความคิดเห็น ข้อเท็จจริงจะชนะ คนโง่พูดมาก เพราะต้องการให้คนอื่นรู้ว่าเขารู้ คนฉลาดเงียบ เพราะรู้ว่าตัวเองยังต้องเรียนรู้ คำถามสุดท้าย เธออยากเป็นเสียงที่ดังหรือเสียงที่มีค่า